สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้สำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ ศูนย์ข่าวภาคใต้ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวเราอยู่ที่เขตพื้นที่เขตที่ 5 ซึ่งทนายแก้ววิเชียรจันทร์บัว ผู้สมัครสสเขต 5 เบอร์ 1 พรรคเพื่อไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับท่านแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรู้สึกอย่างไรที่มีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างที่ได้เข้ามาสมัครเป็นสสเขต 5 ค่ะ
คือผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่อำเภอเคียนซาอยู่แล้ว ตรงที่ตำบลบ้านเสด็จ สมัยเด็กๆก็มาเที่ยวมาอยู่มาทำสวนทำไร่อยู่ที่ตำบลบ้านเสด็จ แล้วก็ไปที่ อำเภอพนมเขานาในพวกนี้ก็คือ เป็นพื้นที่ของญาติพี่น้องและก็พื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับก็เห็นถึงความทุกข์ยากในเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะพี่น้องทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยส่วนมากก็จะ ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ คือ ผมเนี่ยที่มาพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดูแล้วก็เห็นนโยบายนะครับ ส่งกับ พื้นที่ในเขตพื้นที่ 5 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้เป็นอย่างมากครับ
โดยเฉพาะนโยบายของพรรคที่มีแรงผลักดันให้ประชาชนได้รับทราบอย่างไรบ้างคะ
คือเป็นอย่างนี้ครับ เป็นที่ประจักษ์มาแล้วว่าพรรคไทยรักไทยในอดีตและก็มาเป็นพรรคเพื่อไทย ก็ได้มีโครงการ30 บาท รักษาทุกโรคซึ่ง ชาวบ้านประชาชนทั้งประเทศก็ได้รับประโยชน์มาทั่วทุก ท่านทุกคนนะครับและก็เป็นที่ประจักษ์ต่อ ประชาชนแล้ว วันนี้นะครับก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีนโยบาย ที่เป็นประชานิยมให้กับพี่น้องประชาชนก็คือ จะชูค่าไฟไม่เกิน3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ แล้วก็ ประกันนะครับ พืชสวนเกษตรทั้งหมดไม่ว่าปาล์ม ยางพารา มันสำปะหลังนะครับอ้อยทั้งหมดนะครับก็คือ ประกัน 30% นะครับนี่ก็ชาวบ้านก็จะได้ ประโยชน์ทั่วทุกคนนะครับ
ค่ะ อยากจะให้ ทนายแก้วฝากถึง เกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ถูกต้องของประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขตพื้นที่อื่นๆ ที่ใกล้จะถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับขอเรียนเชิญ พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะเขตที่ 5 นะครับ เขตที่ 5 ก็ขอให้มาใช้สิทธิ์กันให้มากๆและก็อย่าลังเลนะครับ อย่าโลเลนะครับ เข้าคูหากาบาทเลือกพรรคเบอร์ 9 นะครับและก็อาเลือกสสเขต 5 เบอร์ 1 นะครับทั่วทุกคนนะครับ ก็พรรคเพื่อไทยหัวใจประชาชนอยู่แล้วครับ
ค่ะนี่ก็คือรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับทนายแก้วหรือว่าวิเชียรจันทร์บัวผู้สมัครสสเขต 5 เบอร์1นะคะพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้ก็มาได้ทำความรู้จักกับท่านนะคะค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน